เอาวีดีโอใส่ไว้ใน TikTok แล้วสักพักขึ้นว่า ข้อมูลพื้นที่มือถือเต็ม เราจะทำยังไงจะแก้ยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีคำตอบครับนะครับบันทึกเทปวันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในช่วงของเทศกาลส่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่หลายๆท่านเฉลิมฉลองกันอยู่ตอนนี้หลายๆท่านกลับถึงบ้านถึงภูมิลำเนาของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะกำลังเดินทางอยู่อะไรตอนนี้นะครับ ก็ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับรถก็เปิดไฟด้วยครับ ไฟเลี้ยวจะเลี้ยวจะอะไรก็เปิดไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เมาไม่ขับง่วงไม่ขับครับ แล้วก็ คาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะครับสำหรับการ ใช้รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สวมหมวกนิรภัยกันด้วยครับ สวมหมวกนิรภัยแล้วจะต้องใส่สายรัดคางกันด้วยนะครับ จากใจของ YouTube ช่องบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับมาว่ากันถึงของเรากันต่อครับ การที่เราเอาวิดีโอนะครับ หรือรูปภาพใส่ลงใน TikTok ครับ แล้วเมื่อเราใส่ไปสักพักหนึ่งนะครับ ใส่ไปสักพักหนึ่งสักระยะระยะหนึ่งครับ จะทำให้มีความรู้สึกว่า เครื่องเนี่ยเตือนขึ้นมาว่า <coughs> ขออภัยครับ เครื่องเตือนขึ้นมาว่า พื้นที่ ในมือถือเต็มครับ หรือพื้นที่ในมือถือใกล้จะเต็มนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆแล้วคือเกิดจากการที่เราเอาภาพเราเอาวิดีโอนั้นใส่ลงใน TikTok เมื่อเราลบออกจากตัวเครื่องแล้ว แต่มันจะไปฝังเก็บเอาไว้ในตัวแอปพลิเคชันของ TikTok อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีสำรองฝังอยู่ครับ มันจะเก็บไว้เลยครับ มันจะเป็นการเปลืองพื้นที่กินพื้นที่นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องเข้าไปลบ ข้อมูล ที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ TikTok ครับ นะครับ ชื่อสั้นๆคือแอป ชื่อเต็มๆคือแอปพลิเคชันครับ นะครับ TikTok นะครับ เมื่อเราเข้าไปล้างข้อมูลแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าสู่ระบบใหม่นั้น เราจะต้องใส่รหัสในการเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเคยสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์ เขาก็จะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์ของเราเพื่อยืนยันการเข้าระบบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา สมัครผ่านอีเมล หรือเชื่อมต่อผ่าน Facebook หรือเชื่อมต่อผ่าน ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอารหัสแล้วก็ใส่เข้าสู่ระบบได้เลยครับนะครับ แต่บอกก่อนนะครับว่าถ้าล้างข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าระบบใหม่ครับ คำคำว่าแฮชแท็กที่เราเคยตั้งเอาไว้ต่างๆครับ เราก็จะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนเดิมนะครับ การล้างข้อมูลในแอปพลิเคชันของ TikTok หรือการล้างข้อมูลในแอปพลิเคชันของอื่นๆ เมื่อล้างข้อมูลเสร็จแล้ว เวลาเราจะเข้าสู่ระบบเข้าสู่ใช้งาน เราจะต้องเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำว่าโดยเฉพาะแอปพลิเคชันของบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าเราเผลอไปล้างข้อมูลแล้ว เราจะต้องสแกนใบหน้าเข้าสู่ระบบใหม่ครับ เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยครับ นะครับแอปพลิเคชันของธนาคารถ้าเป็นไปได้อย่าไปลบข้อมูลอย่าไปล้างข้อมูลนะครับ เดี๋ยว เวลาท่านล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะต้องสแกนใบหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับในการเข้าสู่ระบบเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ การล้างข้อมูลก็คือการเซตระบบให้เป็นศูนย์ครับแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ นะครับอันนี้ผมเตือนแล้วนะครับผมฝากเตือนแล้วนะครับถ้าจะล้างข้อมูลในแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันตัวไหนก็ตามเมื่อล้างข้อมูลเสร็จเวลาจะเข้าไปใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะต้องใส่รหัสเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับล้างข้อมูลให้เป็นศูนย์แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการครับ อ่าหลายหลายยี่ห้อการ การเข้าระบบเนี่ยหัวข้อมันอาจจะแตกต่างกันไปแต่เราดูหัวข้อเมนหลักก็แล้วกันนะครับผมจะ อ้างอิงของยี่ห้อเลียวมีนะครับที่เป็นกล่องสีเหลืองๆนะครับยี่ห้อเลียวมีกับอีกอันนึงก็คือยี่ห้อของ vivo ครับ นะครับ vivo ครับถามว่าทำไมผมถึงอ้างอิงสองค่ายนี้ครับเพราะผมใช้สองค่ายนี้อยู่ตอนนี้ครับค่ายอื่นผมไม่ได้ถือมือถือไว้ครับนะครับ ให้เราไปหาหัวข้อที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับถ้าเลียวมีกับ vivo จะเข้าโฆษณาก็ได้เช่นกันครับเทปละ หนึ่งหมื่น บาทครับ นะครับติดต่อได้เลยครับตามเบอร์มือถือข้างบนครับถ้าเลียวมีกับ vivo จะเข้าโฆษณานะครับติดต่อได้เลยครับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับ TikTok ยูเอ่อ TikTok ช่องบ่าวจอมเน็ตซิมสองครับตอนนี้ครับ นะครับแต่หลักๆจะอยู่ที่ TikTok อ่าหลักๆอยู่ที่ YouTube ช่องบ่าวจอมเน็ตซิมครับเทปละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับติดต่อได้ครับท่านใดจะลงโฆษณานะครับติดต่อได้เลยครับนอกจากผมจะโพสต์ทำวิดีโอเข้าสู่ของช่อง TikTok แล้วนะครับแล้วก็ช่องของ YouTube แล้วนะครับผมก็จะเอาข้อมูลในส่วนนี้ไปโพสต์ให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งในเพจ Facebook ในกลุ่ม Facebook ครับรวมแล้วทั้งหมดเกือบเกือบหนึ่งร้อยครั้งนะครับ รวมแล้วทั้งหมดเกือบเกือบหนึ่งร้อยครั้งครับ นะครับ หนึ่งหมื่น บาทของท่านถือว่าคุ้มอยู่ครับโพสต์เสร็จปุ๊บทีนี้ก็ทุกคนก็จะเห็นกันไปตลอดแหละครับ นะครับโพสต์เสร็จปุ๊บก็อยู่ตลอดเลยครับนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องของเรานะครับวิธีการและขั้นตอนครับเราอารัมภบทมาก็หลายนาทีแล้วนะครับมาว่ากันถึงเรื่องของขั้นตอนวิธีการเลยครับการที่จะเข้าไปล้างข้อมูลในแอปพลิเคชันของ TikTok เพื่อเซตให้เป็นศูนย์นะครับอ่ามันจะได้ไม่ไม่กินพื้นที่ของมือถือนะครับ อ่าขั้นตอนครับเราจะต้องเข้าไปที่ในส่วนของ อ่าการตั้งค่าครับ เปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือมาให้เจอครับแล้วหาที่เป็นเขียนว่าการตั้งค่า นะครับ การตั้งค่าครับ นะครับ การตั้งค่า เมื่อหาการตั้งค่าเสร็จปุ๊บเข้าไปในระบบเลยครับ การตั้งค่านะครับ แล้วเราไปเลือกหาที่เป็นหัวข้อที่เขียนว่าแอปนะครับ เลื่อนหาที่เป็นหัวข้อที่เขียนว่าแอป ถ้า นะครับ ถ้าหาคำว่าแอปไม่เจอนะครับ vivo จะเขียนว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมครับ vivo ไปยูไปดูไปดูนะครับ ไปดูในหัวข้อที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้าสู่แอปแล้วนะครับ ก็จะเข้าไป ดูในหัวข้อ อการจัดการแอปนะครับ การจัดการแอปเลยครับ นะครับ การจัดการแอป ถ้าเป็นของ vivo เนี่ยจะเขียนว่าตัวจัดการแอปครับ หรือยี่ห้ออื่นๆก็ดูที่เป็นเขียนว่าการจัดการแอปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเข้าไปดูหัวข้อของแอปพลิเคชันของ TikTok ครับ นะครับ เข้าไปหาที่เป็นหัวข้อแอปพลิเคชันของ TikTok เลยครับ เข้าไปเลยครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปดูหัวข้อที่เขียนว่า การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล นะครับ การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล หรือถ้าเป็นของยี่ห้อ vivo เนี่ยนะครับ ก็จะเขียนว่าที่เก็บข้อมูลครับ vivo จะเขียนว่าที่เก็บข้อมูล นะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นหัวข้อนะครับ ให้เราเลือกอยู่สองหัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นล้างข้อมูลหรือล้างแคชนะครับ กดได้ทั้งสองหัวข้อเลยครับ ล้างข้อมูลหรือล้างแคชกดได้ทั้งสองหัวข้อเลยครับ เมื่อกดล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ หัวข้อล้างข้อมูลกับหัวข้อล้างแคชจะเลือกไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเราล้างข้อมูลเสร็จเป็นศูนย์แล้วครับ เราดูตรงที่เขียนว่าข้อมูลจะต้องเป็นศูนย์ เอ็ม บี นะครับ ศูนย์เมกะไบต์นะครับ จะต้องให้เป็นศูนย์ เอ็ม บี หรือศูนย์ บี นะครับ ส่วนแคชก็เหมือนกันครับ ถ้าเรากดล้างแคชแล้วก็จะขึ้นเป็นศูนย์ บี นะครับ หรือศูนย์ เค บี นะครับ อ่าเมื่อล้างข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องออกมาแล้วก็เข้าสู่แอปพลิเคชันได้ตามปกติเลยครับ เวลาเข้าสู่แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะต้องให้เราเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ ท่านเข้าสู่แอปพลิเคชันของ TikTok นะครับ แล้วก็ไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างขวามือ กดที่เขียนว่าโปรไฟล์นะครับ แล้วเราก็จะต้องไปเข้าระบบนะครับ เข้าสู่ระบบดูด้านล่างครับ ด้านล่างเขียนตัวหนังสือสีแดงๆเลยครับ เข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบเลยครับ เข้าสู่ระบบด้วยมือถือ หรือจะเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านอีเมลนะครับ ที่เราสมัครเอาไว้นะครับ หรือจะเป็นการเข้าสู่ระบบด้วย เฟซบุ๊ก หรือจะเป็นการเข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ช่องทางไหนในการเข้าสู่ระบบของ TikTok นะครับ ทีนี้หลายๆท่านบอกว่า TikTok อ่า TikTok เนี่ย อันนี้คันจมูกนะครับ คันจมูก <laughs> TikTok เนี่ยนะครับ ชื่อ เวลาเขียนภาษาไทยเขียนยังไงนะครับเขียนตอเต่าสระอิแล้วก็ไม้ตรีครับไม้ตรีก็คือเลขเจ็ดไทยครับ ไม้ตรีเอาง่ายๆครับไม้ตรีคือเลขเจ็ดไทยครับ ไม้ตรีครับไม้ตรีแล้วก็กอไก่ครับไม่ใช้คอควายนะครับใช้กอไก่ติ๊กใช้กอไก่ตอกตอกก็เหมือนกันครับตอกก็คือตอเต่าแล้วก็ไม้ตรีแล้วก็ออ่างแล้วก็กอไก่ครับ ตอกใช้กอไก่ครับไม่ใช้คอควายนะครับ แล้วก็ตอกคือใช้ไม้ตรีอย่างเดียวครับเลขไม้ตรีคือเลขเจ็ดไทยครับเอาง่ายๆนะครับจำง่ายๆคือไม้ตรีคือเลขเจ็ดไทยครับแต่ชื่อเต็มๆก็คือไม้ตรีนะครับหรือเรียกแบบบ้านๆเขาเรียกว่าเลขเจ็ดไทยครับ นะครับไม้ตรีครับ เราใช้ไม้ตรีนะครับเราไม่ใช้ไม้ไต่คู นะครับไม้ไต่คูคือเลขแปดไทยครับ เอาจำง่ายๆครับไม้ไต่คูคือเลขแปดไทยครับจำหลักง่ายๆแค่นี้พอครับเราใช้ไม้ตรีเราไม่ใช้ไม้ไต่คูนะครับไม้ไต่คูก็คือเลขแปดไทยครับ เราใช้ไม้ตรีนะครับทั้งติ๊กและทั้งตอกครับเราใช้ไม้ตรีนะครับ อ่านี่คือในเรื่องของอ่าการสะกดคำเขียนคำที่เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันตามตัวเลยครับแอปแอปปอปลาครับแอปพลิเคชันนะครับตามตัวหรือใช้ตัวย่อก็ได้ถ้าถ้าเพื่อความไม่ให้มันผิดพลาดเราก็เขียนตัวย่อไว้ก็แอป เรารู้เลยครับแอปก็คือแอปพลิเคชันนะครับถ้าเขียนตัวเต็มไม่ถูกก็เขียนตัวย่อไว้ครับแอปสระเอออ่างแล้วก็บอไม่บอปอปลาครับ สระเอออ่างและปอปลานะครับไม่ใช่บอใบไม้ไม่ใช่พอพานนะครับแอป สระเอออ่างแล้วก็ปอปลาครับคำว่าแอปนะครับถ้าเขียนแอปพลิเคชันเต็มไม่ถูกก็เขียนแอปสั้นๆก็ได้ครับว่าแอปนะครับนี่คือขั้นตอนและวิธีการของการแก้ปัญหาในกรณีที่เรานำวิดีโอเรานำรูปภาพมาใส่ลงใน TikTok นะครับถึงแม้ว่าเราจะลบออกจากตัวเครื่องไปแล้วแต่ระบบยังขึ้นเตือนว่าพื้นที่ข้อมูลมือถือเต็มนั่นหมายความว่าเราจะต้องเข้าไปลบข้อมูลในแอปพลิเคชันของ TikTok ด้วยนะครับขั้นตอนตามที่บอกไปข้างต้นนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ